ตัดเอามากิ่งได้ไหมเนี่ย
อ้าว กลายเป็นวิดีโอไปซะละ
เดี๋ยวเอาตรงนู้นดีกว่า
ก็เลยทำอะไรอยู่ครับ
ฮะ
กำลังเล่นก้านกล้วยอยู่ครับ
เล่นก้านกล้วยเหรอครับเอาแล้ว iPad ไม่มีเหรอครับ ถึงมาต้องมาเล่นก้านกล้วยนะครับ
มีครับ
คอมพิวเตอร์ไม่มีเหรอครับ ที่ต้องมาเล่นก้านกล้วยอ่ะ
มีครับ
อ่าเด็กบ้านนอกนี่ว่าเนี่ย แล้วไหน iPhone ไม่มีเหรอมาเล่นก้านกล้วยนะยิงได้ยิงนะ โชว์ได้ยิงนะทำท่ายิง หมอบด้วยหมอบยิงหมอบยิง เอาละครับโอ้โห แม่ ยิงข้าศึกใช่ไหมครับ
ไปสู้กันนะครับ
อันนี้เป็นม้าครับม้าม้าอ่าโดนแล้วครับกูเล่นกูเล่นครับมาวิ่ง
อ้อ
ม้าม้าวิ่งดิม้าวิ่ง
อันหนึ่งครับ
ขี่ม้าไปยิงข้าศึกขี่ม้าไปยิงข้าศึก เร็ว เร็วขี่ม้าไปยิงข้าศึกเออ เอายิงด้วยยิงด้วยโอ้โหสุดยอดสุดยอด อ่า